มาแล้วนะครับดอกไม้สวยๆกล้วยไม้สวยๆที่ชื่อว่า หวายดอกแคทหรือว่าชมพูกาญจนาฮะมีชื่อแล้วนะฮะแต่ก่อนเราจะเรียกว่าหวายดอกแคทกันเฉยๆนะ อ่าตอนนี้มีชื่อว่าชมพูกาญจนาฮะโอ้โหถือว่าสวยงามมากๆเลย เป็นตระกูลหวายแต่ว่าดอกคล้ายกับแคทฮะ สวยงามฮะ นี่สีชมพู
ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
สวัสดีครับวันนี้พามาชม กล้วยไม้หวายสวยๆนะที่ชื่อว่าหวายดอกแคทนะ เนี่ย กระถางนี้ให้ดูว่าโอ้โหมีหลายลำนะเนี่ย แต่ละลำก็ถือว่าดอกสวยเนี่ยออกสองช่อนะ แต่ละลำออกสองช่อก็ ราคานะ หนึ่งร้อยบาทนะกระถางนี้ สุดยอดเลยฮะสวยงามจริงๆนะ ก็ถือว่าเป็น ไม้ที่มีดอกโดดเด่นนะเป็นตระกูลหวายแต่ว่า ดอกคล้ายกับแคท มีชื่อว่า ชมพูกาญจนานะ สวยๆอันนี้กระถางละ หนึ่งร้อยบาทเดี๋ยวพาไปดูอีกกระถางใหญ่นะ อันนี้มาดูกระถางใหญ่อีกหนึ่งกระถางนะ นี่ สวยๆเลยอันนี้สามร้อยห้าสิบนะ เอามาเมื่อ อังคารที่แล้วเนี่ยก็ ลูกค้าก็คว้าวับทันทีเลยฮะเนี่ยเห็นเนี่ยลูกค้าลงมาเนี่ยเห็นอย่างเงี้ยไม่ได้ฮะ ต้องรีบคว้าเลยนะดังนั้น ใครที่สนใจ ตระกูล หวายดอกแคทนะหรือว่าชมพูกาญจนาเนี่ยก็รีบลงมาเลยฮะเนี่ยกระถางใหญ่ๆเลย ชุดสวยๆนะ อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็เก็บมาฝากกันเพียงเท่านี้ผมครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมช่องจิตในสารพีชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับผมสวัสดีครับ